โลกุตตรจิตแปดหรือสี่สิบคือ หนึ่ง โลกุตตรกุศลจิตสี่หรือยี่สิบ ได้แก่ มัคคจิตสี่หรือยี่สิบ สอง โลกุตตรวิปากจิตสี่หรือยี่สิบ ได้แก่ ผลจิตสี่หรือยี่สิบ มัคคจิตสี่หรือยี่สิบคือ หนึ่ง วิตกวิจารปิติสุขเอกัคคตาสหิตัง ปฐมฌานะ โสตาปฏิมัคคจิตตัง สกทาคามิมัคคจิตตัง อนาคามิมัคคจิตตัง อรหัตตมัคคจิตตัง ปฐมฌาน โสดาปฏิมัคคจิตหนึ่ง สกทาคามิมัคคจิตหนึ่ง อนาคามิมัคคจิตหนึ่ง อรหัตตมัคคจิตหนึ่ง ที่เกิดพร้อมด้วยองค์ฌานห้าคือ วิตกวิจารปิติสุขเอกัคคตา สอง วิจารปิติสุขเอกัคคตาสหิตัง ทุติยฌานะ โสตาปฏิมัคคจิตตัง สกทาคามิมัคคจิตตัง อนาคามิมัคคจิตตัง อรหัตตมัคคจิตตัง ทุติยฌาน โสดาปฏิมัคคจิตหนึ่ง สกทาคามิมัคคจิตหนึ่ง อนาคามิมัคคจิตหนึ่ง อรหัตตมัคคจิตหนึ่ง ที่เกิดพร้อมด้วยองค์ฌานสี่คือ วิจารปิติสุขเอกัคคตา สาม ปิติสุขเอกัคคตาสหิตัง ตติยฌานะ โสตาปฏิมัคคจิตตัง สกทาคามิมัคคจิตตัง อนาคามิมัคคจิตตัง อรหัตตมัคคจิตตัง ตติยฌาน โสดาปฏิมัคคจิตหนึ่ง สกทาคามิมัคคจิตหนึ่ง อนาคามิมัคคจิตหนึ่ง อรหัตตมัคคจิตหนึ่ง ที่เกิดพร้อมด้วยองค์ฌานสามคือ ปีติสุขเอกัคคตา สี่ สุขเอกัคคตาสหิตัง จตุถฌานะ โสตาปฏิมัคคจิตตัง สกทาคามิมัคคจิตตัง อนาคามิมัคคจิตตัง อรหัตตมัคคจิตตัง จตุถฌาน โสดาปฏิมัคคจิตหนึ่ง สกทาคามิมัคคจิตหนึ่ง อนาคามิมัคคจิตหนึ่ง อรหัตตมัคคจิตหนึ่ง ที่เกิดพร้อมด้วยองค์ฌานสองคือ สุขเอกัคคตา ห้า อุเบกขาเอกัคคตาสหิตัง ปัญจมฌานะ โสตาปฏิมัคคจิตตัง สกทาคามิมัคคจิตตัง อนาคามิมัคคจิตตัง อรหัตตมัคคจิตตัง ปัญจมฌาน โสดาปัตติมัคคจิตหนึ่ง สกทาคามิมัคคจิตหนึ่ง อนาคามิมัคคจิตหนึ่ง อรหัตตมัคคจิตหนึ่ง ที่เกิดพร้อมด้วยองค์ฌานสองคือ อุเบกขาเอกัคคตา ผลละจิตสี่หรือยี่สิบคือ หนึ่ง วิตกวิจารปิติสุขเอกัคคตาสหิตัง ปฐมฌานะ โสตาปัตติผลจิตตัง สกทาคามิผลจิตตัง อนาคามิผลจิตตัง อรหัตตผลจิตตัง ปฐมฌาน โสดาปัตติผลจิตหนึ่ง สกทาคามิผลจิตหนึ่ง อนาคามิผลจิตหนึ่ง อรหัตตผลจิตหนึ่ง ที่เกิดพร้อมด้วยองค์ฌานห้าคือ วิตกวิจารปิติสุขเอกัคคตา สอง วิจารปิติสุขเอกัคคตาสหิตัง ทุติยฌานะ โสตาปัตติผลจิตตัง สกทาคามิผลจิตตัง อนาคามิผลจิตตัง อรหัตตผลจิตตัง ทุติยฌาน โสดาปัตติผลจิตหนึ่ง สกทาคามิผลจิตหนึ่ง อนาคามิผลจิตหนึ่ง อรหัตตผลจิตหนึ่ง ที่เกิดพร้อมด้วยองค์ฌานสี่คือ วิจารปิติสุขเอกัคคตา สาม ปิติสุขเอกัคคตาสหิตัง ตติยฌานะ โสตาปัตติผลจิตตัง สกทาคามิผลจิตตัง อนาคามิผลจิตตัง อรหัตตผลจิตตัง ตติยฌาน โสดาปัตติผลจิตหนึ่ง สกทาคามิผลจิตหนึ่ง อนาคามิผลจิตหนึ่ง อรหัตตผลจิตหนึ่ง ที่เกิดพร้อมด้วยองค์ฌานสามคือ ปีติสุขเอกัคคตา สี่ สุขเอกัคคตาสหิตัง จตุถฌานะ โสตาปัตติผลจิตตัง สกทาคามิผลจิตตัง อนาคามิผลจิตตัง อรหัตตผลจิตตัง จตุถฌาน โสดาปัตติผลจิตหนึ่ง สกทาคามิผลจิตหนึ่ง อนาคามิผลจิตหนึ่ง อรหัตตผลจิตหนึ่ง ที่เกิดพร้อมด้วยองค์ฌานสองคือ สุขเอกัคคตา ห้า อุเบกขาเอกัคคตาสหิตัง ปัญจมฌานะ โสตาปัตติผลจิตตัง สกทาคามิผลจิตตัง อนาคามิผลจิตตัง อรหัตตผลจิตตัง ปัญจมฌาน โสดาปัตติผลจิตหนึ่ง สกทาคามิผลจิตหนึ่ง อนาคามิผลจิตหนึ่ง อรหัตตผลจิตหนึ่ง ที่เกิดพร้อมด้วยองค์ฌานสองคือ อุเบกขาเอกัคคตา